ไฟจะกระพริบ2ครั้งแสดงว่าตอนนี้พร้อมใช้งานแล้ว ก็โหมดทำงานทั่วไปก็ พอกระพริบ2ครั้งเสร็จปุ๊บ ไฟจะดับก่อนนะครับพอเราจะใช้ระดับที่1ระดับที่2ระดับที่3ตอนนี้ระดับที่3ผมตั้งไว้ประมาณสัก 60% เกือบ 60% นะเดี๋ยวพอผมจะ ต่อไฟพาร์ทเข้าไป ไฟพาร์ทไปปุ๊บไฟสปอตไลท์จะติดสว่าง 100% เลย ไฟพาร์ทผมจะใช้เป็นสีขาวนะ ส่วนไฟแตผมจะใช้เป็นสายสีน้ำเงินตอนนี้ถ้าผมเอาสายขาวแตะกับขั้วบวกเหมือนกับกด ไฟพาร์ทนะไฟจะสว่าง 100% เลย เห็นไหม อันนี้ไฟจะสว่าง 100% แต่พอเราเอา สัญญาณแต่ ต่อเข้ากับสัญญาณแต่นะไฟจะกระพริบ ประมาณนี้ครับ สาธิตการ เชื่อมต่อมือถือแล้วก็ตั้งค่าระดับแสงสว่างนะก่อนอื่นก็คือเราก็ค้นหา Wi-Fi ก่อน Wi-Fi มันจะเป็นชื่อ Spotlight Setting นะครับเนี่ย ตัวเนี้ย พอจับคู่เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวผมจะมี QR code สแกนเข้าหน้าโปรแกรมให้นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองสแกนให้ดู เดี๋ยวผมจะสแกนโค้ดก่อน แล้วก็เข้าแอปเลยคลิกเข้าสแกนเสร็จคลิกเข้า หน้าตาแอปมันจะประมาณนี้ ผมจะตั้งค่า เดี๋ยวนะ ตั้งค่าระดับแสงสว่างตอนนี้ระดับหนึ่งผมตั้งไว้แค่ เห็นไหม 8% เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นสัก 20% ก่อนนะระดับที่หนึ่ง ระดับที่สองตอนนี้มันอยู่ 23% เดี๋ยวผมตั้งสัก 50 60% ก็ได้อะ ประมาณนี้คร่าวๆก่อนส่วนระดับ3ตอนนี้มัน 45% เดี๋ยวผมตั้งสัก 80% ก่อน พอตั้งเสร็จปุ๊บแล้วก็กดบันทึก ตอนนี้คือบันทึกค่าก็จะถูกเซตแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมมาลองกดดูว่าระดับหนึ่งมันจะความสว่างขนาดไหนนะ อันนี้ระดับหนึ่งนะ เห็นไหมมันจะสว่างขึ้น อันนี้ระดับ2ก็ สว่างขึ้น ระดับ3ก็ สว่างขึ้น 1 2 3ต่อไปผมจะสาธิตเข้าโหมดไฟกระพริบนะ โหมดไฟกระพริบผมก็แค่กดปุ่มค้างไว้3วิ 1 2 3อันนี้คือเข้าโหมดกระพริบแล้ว step แรกโหมดไฟกระพริบ step แรกของผมอ่ะมันจะเป็นการ dim แสงมันจะ สว่างค่อยๆสว่างแล้วก็ค่อยดับไป ส่วน step ที่2กดนะ step ที่2จะกระพริบพร้อมกัน ไฟจะกระพริบก่อนพร้อมกัน ประมาณนี้ ส่วน step ที่3ไฟจะกระพริบสลับกันซ้ายขวา ส่วน step ที่4กดที่4นะ step ที่4จะกระพริบเร็วๆแบบนี้รัวๆแบบนี้อันนี้คือ step ที่4ถ้าอยู่ในโหมดกระพริบอยู่นะถ้าเรากดไฟพาร์ทไฟหรือว่าไฟสูงอ่ะ ไฟจะติดค้างเลยนะครับ อันนี้ไฟจะติดค้างนะครับเนี่ยถ้าเรากดพาร์ทไฟ ไฟจะติดค้างเลย แต่ถ้าเรากดแตร ขนาดอยู่ในโหมดกระพริบ มันก็จะกระพริบ step ของแตรนะ อันนี้โหมด step กระพริบของแตร พอเราออกจากโหมดกระพริบ เราแค่กดสวิตช์ค้างไว้5วิ มันจะกลับเข้าสู่โหมดไฟหรี่ปกตินะครับอันนี้กดค้างไว้5วิครับ1 2 3 4 5อันนี้ดับแล้ว ตอนนี้คือพร้อม หรี่แสง กดอีกทีหนึ่งปุ๊บ แสงก็จะหรี่ แสงก็จะหรี่กลับมาหรี่